ตุ้มแช่ตุ้มแช่นี่จิ๊กซอว์เราไม่ได้เชิดสิงโตเฮ้ย รู้งี้เล่นอันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
เราไม่เชิดสิงโตเราเชิดหมีภู
ไม่สนใจมีพงภูอะไร
ดูสิมันเป็นสีมงคลเหมือนกันนะสีเหลืองทองกับสีแดง
ไม่ สน อันนี้ไส้อะไรเหรอ
ไม่ต้องมาเนียนตลกบริโภคอีกแล้วน้องเราวางไว้ก่อน หลังเบรกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาจริงเหรออันนี้ไส้อะไรอะคะไส้อะไร
นะ เราเดี๋ยวต้องไปทดลองดูนะน่าจะไส้เค็มแหละ
หอมมากเลยนะคือจะบอกว่าหอมเย้ายวนใจมาก
ใช่ไหมอย่าสิพี่อุตส่าห์อดห้ามใจมาตั้งนานจิ๊กซอว์
คืออย่างที่รู้ว่าตอนที่จิ๊กซอว์พูดช่วงแรกเนี่ยก็พูดอยู่พี่ขวัญตามไม่ได้อยู่กับจิ๊กซอว์นะคะตาอยู่ไอ้ตรงเนี้ย
กำลังเล็งอยู่เอ๊ะมันจะไส้เค็มไส้หวานนะนี่เขาบอกไม่ใช่ขนมเทียนธรรมดานะ
นะ ขนมเทียนอะไร
ขนมเทียนไฮโซ
ทำไมอ่ะ
หัวสูงไง
โอ้สูงจริงด้วยนะ
ปกติเคยกินแต่แบบว่าอันเท่านี้สูงประมาณเนี้ย
คือจะบอกว่า มันแบบทำอย่างเงี้ยสูงใช่ไหมใบตองสูงแต่พอเปิดออกมาปุ๊บอยู่แค่เนี้ย <laughs> คือเล็กมากใช่หลอกเรา
หลอกใช่ไหมเฮ้ยแต่เขาบอกว่าอร่อยทีมงานเขาซื้อมาเลยนะขอบคุณทีมงานด้วย
ขอ
ที่เอามาให้พิธีกรได้ทานไม่ต้องเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราทวนประเด็น
ขอชิมได้ไหมอะ
SMS กันก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวท้ายรายการวันนี้จะเฉลยแล้วสำหรับรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับเครื่องสำอางจาก
ค่ะ อืม
BSC ไปใช้
ค่ะ
นะคะวันนี้เราตั้งประเด็น SMS เอาไว้ว่าตรุษจีนปีนี้คุณผู้ชมจะไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวที่ไหนดีล่ะ
หุย10ที่เลือกไม่ถูกเลย
เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมล่ะคือไม่ต้องไปใกล้ไปไกลที่ไหนอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ แต่ถ้าเรื่องจริงนะไปห้างก็ดีนะ
ค่ะ
คือมันเย็นด้วยแล้วมันก็มีแบบว่ามีการแสดงมีอาหารมันจะมีซุ้มอาหารสำหรับแบบว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเงี้ยก็จะเป็นอาหารที่แบบว่า
ถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยใช่ ค่ะ
import มาหรือว่าเป็นสูตรเฉพาะแต้จิ๋วอะไรก็ว่าไปของคนจีนนะแต่ว่าอีกที่หนึ่งพลาดไปหรือเปล่าเยาวราชไง
ค่ะ ใช่ เยาวราชก็คือเป็นที่ basic ที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วใช่อันนี้คือเรานำสถานที่ที่แบบว่าเอ้ยบางคนไม่รู้ว่าเขาจัดจริงหรือเปล่าเขามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทุกคนรู้กันอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ เนาะ เดี๋ยวนี้ห้างสรรพสินค้าเขาก็พัฒนานะมีการแบบว่าจัดรองรับกิจกรรมให้มันตรงกับแบบว่าเทศกาลสำคัญสำคัญต่างๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะง่ายๆเลยค่ะส่งมาที่
ใช่ ค่ะ
BP ตัวใหญ่ทั้ง2ตัวนะคะตามด้วยคำตอบของคุณและหมายเลข 4890011 วันนี้ต้องย้ำเพราะประกาศนะคะสำหรับรางวัล3รางวัลที่คุณผู้ชมจะได้รับจากเครื่องสำอาง
ค่ะ
BSC นั่นเอง
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะจิ๊กซอว์วันนี้ไม่ใช่วันนี้สิวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องวันสำคัญวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปแล้วนะคะสำหรับวันอาสารักษาดินแดน
ค่ะ อืม
นะคล้ายๆกับรด.หรือเปล่า
ใช่
ตอนสมัยเราเรียนมัธยมปลาย
เหมือนกองเสริมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะสมัยเรียนมัธยมปลายเนี่ยเขาก็จะมีแบบเด็กผู้ชายม.ปลายเนี่ยต้องเรียนรด.เพื่อที่ว่าจะเป็นการยกเว้นการเกณฑ์ทหารใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีข่าวนะในอนาคตไม่แน่เรียนรด.อาจจะต้องเกณฑ์ทหารเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะเขามีข่าวออกหนังสือพิมพ์มาก็ยังอยู่ในช่วงที่จะต้องพูดคุยแล้วก็ตกลงกันนะคะติดตามกันได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันดีกว่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักนะกับวันอาสารักษาดินแดนบางคนเนี่ยเอ๊ะมันคืออะไรมันสำคัญกับประเทศไทยของเราอย่างไรนะคะวันนี้ก็รวบรวมรายละเอียดมานะเราจะได้รู้จักกันว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเขาสำคัญอย่างไรและมีกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากกันบ้างนะคะสำหรับวันอาสารักษาดินแดนเนี่ยเขาจะกำหนดให้ตรงกับวันที่10
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะ
กุมภาพันธ์ของทุกปี นะคะที่จะเป็นวันที่ให้ความสำคัญแล้วก็ระลึกถึงกองกำลังที่เป็นอาสารักษาดินแดนทุกท่านทั่วประเทศเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาถือกำเนิดมาในปี
อืม ค่ะ
2497 นะอุ้ยนานแล้วนะ
อืม นานแล้วค่ะ
แปลกนะแต่เรากลับไม่ค่อยรู้จักกัน
ใช่
คือส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนต่างจังหวัดไงที่เขาแบบว่าเป็นมีส่วนร่วมกับกิจกรรมตรงนั้นก็จะรู้จักกันใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
โดยที่เขาบอกแบบนี้ค่ะว่าอาสารักษาดินแดนนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของกิจการอาสารักษาดินแดนที่ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยโดยที่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารเป็นเจ้าหน้าที่โครงด้วยนะคะก็คือมีทหารเนี่ยเป็นครูผู้ฝึกเป็นคนดูแลแล้วก็
อืม ค่ะ
support กิจกรรมรวมถึงกระบวนการในการฝึกต่างๆนั่นเองนะคะกิจการอาสารักษาดินแดนนี้เนี่ยเดิมทีเขามีความมุ่งหมายเพื่อที่จะฝึกอบรมคนไทยให้รู้จักหน้าที่ในการป้องกันรักษาชาติในเวลาสงคราม
ค่ะ
บางทีเวลามันมีสงครามขึ้นมาจะหวังพึ่งแต่ทหารอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะบางทีสง่ครามรอบสมัยก่อนใช่ไหมทั่วสารทิศเลยนะเขาก็ต้องมีการฝึกเอาตัวในส่วนของประชาชนคนธรรมดานี่แหละให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะซึ่งมีการเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี
อืม ใช อืม
2484 แต่ว่ามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2497 นั่นเองค่ะในตอนแรกนะคะเขาจะมีการจัดตั้งให้เป็นกองกำลังใช้ในการต่อต้านข้าศึกต่อมาเนี่ยเกิดการขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็เกรงว่าอาจจะเป็นภัยแก่ราษฎรดังนั้นเนี่ยทางกองอาสารักษาดินแดนเนี่ยเขาเลยมีหน้าที่ในการช่วยปฏิบัติการรบร่วมกับทหารนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยภายหลังก็ถูกยกเลิกไปเมื่อสิ้นสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองนะแสดงว่าโอ้โหมีส่วนร่วมในสงครามโลกครั้งที่2ด้วยนะสำหรับกองทหารอาสารักษาดินแดนนี้นะคะแต่ว่าภายหลังค่ะกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงกลาโหมเนี่ยได้มีการรื้อฟื้นกิจการอาสารักษาดินแดนขึ้นมาใหม่โดยมีการออกเป็นพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
2497 แล้วก็ให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยค่ะดำเนินกิจการกองอาสารักษาดินแดนมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะคะกิจการของอาสารักษาดินแดนเนี่ยก็มีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ
ค่ะ
จวบจนถึงปี 2516 ไม่กี่ปีผ่านมานี้นะประมาณ 40 ปีนะคะทางกองทัพบกเนี่ยเขาก็ได้มีการจัดตั้งหน่วยงานในการรับผิดชอบนะคะทางฝ่ายอำนวยการขึ้นมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการจัดการประสานงานวางแผนแล้วก็กำกับดูแลอาสารักษาดินแดนทุกท่านนะคะโดยที่มีวัตถุประสงค์ที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพของอาสารักษาดินแดนแล้วก็สามารถที่จะปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจของอาสารักษาดินแดนองค์กรที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันจริงๆแล้วเขาสำคัญมากนะไปดูภารกิจแล้วก็วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งเยอะมากเลยนะคะหน้าที่ของอาสารักษาดินแดนนะคะที่จะกล่าวกันต่อไปนี้นะอย่างแรกเลยค่ะบรรเทาภัยที่เกิดจากธรรมชาติอย่างพวกแบบว่าน้ำท่วม
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
นะไฟไหม้ป่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางหน่วยงานนี้เขาก็จะมีการประสานแล้วก็ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษและก็เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำของข้าศึก
ค่ะ อืม
บางทีมีแบบว่า ชนต่างด้าวอย่างเงี้ยหลบหนีเข้าประเทศมาผิดกฎหมายและอาจจะเป็นภัยต่อประเทศเนี่ยเขาก็จะออกมาช่วยป้องกันรักษาประเทศนะคะอย่างที่สองก็คือว่าทำหน้าที่ในการช่วยตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยดูแลประเทศชาตินะก็โอ้โหงานหนักเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ใช
ทั้งงาน่ราษฎร์งานหลวงกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่3ค่ะเขาบอกว่ารักษาสถานที่สำคัญด้วยแล้วก็สถานที่เกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางคมนาคมนะคะอย่างที่4ค่ะป้องกันการโจรกรรมแล้วก็ในเรื่องของการดักฟังข่าวความลับทางด้านความมั่นคงนั่นเองนะคะอย่างที่5เนี่ยก็ให้ความสะดวกกับฝ่ายทหารตามที่ทางฝ่ายทหารร้องขอมาแล้วก็ช่วยในการบั่นทอนกำลังของข้าศึกอย่างที่ 6ค่ะเป็นกำลังสำรองสำหรับสนับสนุนทหารเมื่อยามจำเป็นค่ะอย่างที่7นะคะรักษาความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะยังช่วยป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าด้วยโอ้โห
ค่ะ อืม เยอะมากเลย
ครอบคลุมมากนะคะช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมช่วยปราบปรามอาวุธสงครามนะคะช่วยป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม
ค่ะ
ดำเนินการตามโครงการอาสารักษาดินแดนกู้ภัยในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุต่างๆป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและอัคคีภัยเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นข้อย่อยในหัวข้อหลักนั่นเองนะคะรักษาความสงบเรียบร้อยในศูนย์อพยพพระตำหนักสถานที่ราชการเส้นทางคมนาคมและสถานที่สำคัญของราชการต่างๆนะคะเผยแพร่ประชาธิปไตยแล้วก็มีการพัฒนาท้องถิ่นตามโครงการอาสารักษาดินแดนสัมพันธ์เฝ้าระวังตรวจการแล้วก็ป้องกันประเทศนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการผลักดันผู้อพยพและสนับสนุนฝ่ายทหารและก็ยังมีอื่นๆนอกเหนือตามแต่นโยบายของรัฐบาลจะขอให้ช่วยมา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห เขาบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะมีอาสารักษาดินแดนอยู่ 46 จังหวัด 46 กองร้อยทั่วประเทศ
อืม
หน้าที่เยอะมากอะ
หน้าที่เยอะใช่ไหม
ลิสต์ออกมานะจิ๊กซอว์นับดูแล้วเกือบ 20 ข้อ
คือต้องบอกว่าเหมือนทหารเลยทีเดียว
ใช่นะแต่ว่าโดยในส่วนของหน้าที่จริงๆก็คือถือว่าเป็นบุคคลธรรมดาแต่ว่าขึ้นอยู่กับตอนปัจจุบันนี้คือสังกัดกับทหารบกแล้วกองทัพบกนะคะแล้วก็อยู่ในการดูแลประสานงานอยู่ในการเขาเรียกว่าอยู่ในการฝึกของกองทัพบกนั่นเองก็เปรียบเสมือนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐคนหนึ่งเลยนะเพียงแต่ว่าเขาเอาประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละมาฝึกจะได้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเฉพาะพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นวันที่
นะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม
10 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้วันอาทิตย์นะคะก็อย่าลืมที่จะเหมือนกับระลึกถึงคุณงามความดีนะคะแล้วก็เขียนว่าเป็น
ค่ะ
เป็นบุญคุณเลยก็ได้นะ ถ้าไม่มีทางผู้ที่เสียสละนะที่ต้องมาฝึกหนักออกรบดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย
อืม
ประเทศของเราก็คงจะแบบว่าไม่สงบเรียบร้อยจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
เป็นเหมือนกับแบบหน่วยงานที่ปิดทองหลังพระจริงๆอะคือเราไม่รู้จักเลยจริงๆ
ใช่
ถ้าเกิดไม่ได้ไปรื้อค้นข้อมูลนะคะ คุณผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้จักกันนั่นเองค่ะ
ค่ะนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ให้ความสำคัญกับเขาเนาะคือบางทีเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ว่าช่วยเหลือประเทศได้มากมายเหลือเกินนะคะ
นะ ใช่ ใช่ค่ะจิ๊กซอว์มีเรื่องอะไรมาฝากกันอีกหรือเปล่า
ช่วงหน้านะคะคือตรุษจีนแบบนี้
อืม
ชุดกี่เพ้าก็มีมาแล้ว
เออ
ผมล่ะ ต้องทำทรงผมทรงไหนกันบ้าง
กลมๆอาหมวยไง
โอ้ยนั่นมันเชยแล้วเชยแล้ว
ใช่เหรอ
เชยแล้วมันมีทรงผมใหม่ที่แบบต้อนรับตรุษจีนสวยกว่านั้นอีก
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
เดี๋ยวช่วงหน้ามีมา
ทรงสิงโต
เอ้ยกล้าทำไหมล่ะกล้าทำไหมล่ะ
หัวฟู อ่ะเพื่ออั่งเปาเราทำได้
<laughs> ได้เลยช่วงหน้าค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ